ยะ สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ฮะ นั่นน่ะ เละตุ้มเป๊ะครับเอ้าใครขับรถเจ้าฮีโร่ผมไปไหนนี่ โอ้ เรียบร้อยเอาไม่ขึ้นหรอก เฮ้ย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  ใครขับนี่ เดี๋ยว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  ไปไหนนี่เอ้า
อ๋อไป
โอ้
พอดีมีธุระครับ
แล้วมาขับรถผมทำไมนี่
สวัสดีครับ
ใครให้ขับ
ก็ผมมีธุระ
แล้วไม่ขออนุญาตผมเลยเนี่ยมาจับรถผมได้ยังไงนี่
ลืมหรือเปล่า
ฮะ
ลืมหรือเปล่า
โอ
ผมบ้อกแล้ว
บอกเมื่อไหร่
ผมบอกผมบอกว่าจิตินผมเอารถไปทำธุระก่อน ก็ผมได้ยินเสียงว่าครับ ผมได้ยินอย่างเงี้ยผมก็เลยจะไปเนี่ย
ผมผมนึกว่าลูกน้องผมผมนึกว่าลูกน้องผม
ผมไม่ได้ขโมย <laughs> ผมยืมแล้ว
ทีหลังพอพี่ยืมมาพี่เดินไปคุยกับผมหน่อยนะ
อ๋อเดินไปคุยไม่ตะโกนใช่ไหม
ครับเดินไปบอกผมหน่อย
อ๋ออ๋อครับขอโทษครับผม
พี่ต้องเดินไปบอกผมหน่อย
ครับครับครับ
ครับ
ครับ
โอ้ไม่ไหวเลยเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ยังไงเนี่ย
ก็ ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่ารู้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมไปธุระก่อน
โอ้ตายเลย นี่ถ้าไม่ใช่คนรู้จักเนี่ยเดี๋ยวจัดการเลยนะเนี่ย
แจ้งความจับใช่ไหม
ครับครับ
โอ้ตายเลยก็คุยกันแล้ว
เอาไปไหนครับนี่เอาไปไหน
ก็ไปธุระตรงนี้เองครับ
ไปธุระ
ครับผม
อ๋อ
ไป
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปอ่ะ ไปเลยไปเลย ตอนนี้ให้เราล้างรถครับวันนี้ ออก ออกแค่นี้เหรอ ออกหน่อยใช่ปะ เอาให้เลี่ยมเด้อ ฮะ ฮะ ล้างเลย เอาไฟซ่าถูเลยตัวเนี้ย กระจงกระจก เวลาเองล้างน้ำล้างไฟซ่าออกนะ เวลาฉีดน้ำเสร็จเอาผ้าชามัวละ ถูเลยเด้อถูแล้วก็บิดบิดแล้วก็เช็ด ไม่งั้นมันจะเป็นคราบ มันจะเหลือคราบ เดี๋ยววันจันทร์น่าจะได้ออกงานครับ วันนี้วันไรวันเสาร์บ่ วันเสาร์ วันจันทร์น่าจะได้ออกงาน
อ๋อกลับไปแล้วครับ ไปทำไปทำธุระเสร็จแล้ว
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
ครับ
โอ้ไปทำธุระอะไรเร็วแท้
แล้วนี่ ก็ผมขับไปแล้วก็กลับมาคืนไง
เนี่ย
ครับ แล้วเซตินจะไปไหนให้ผมส่งไปไหนครับนี่
ไป เนี่ยครับเลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ย
เลี้ยวเลี้ยวขวาบอกทางด้วยนะครับ
ครับ
โอ้ เข้าเกียร์ไม่เข้า
อาจารย์ชัยเจงประเด็นเรื่องดราม่าหรือยัง
แจ้งแล้วครับผม
มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมก็ขอบคุณ
กินข้าวอิ่มนอนหลับดีไหม
ครับผม ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ คอมเมนต์มา
ที่คอมเมนต์มาให้ความคิด
ใช่ให้ความคิด
แล้วก็มีทั้ง ติเตือน
ครับผม
สติ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่ผมยังปี๊ดมากไอ้ตรงที่ว่า อายุเยอะแล้วไม่สอนเด็ก
เออ เออ
เนี่ย ผมปี๊ดตรงนี้มากเลย
ทำไมอ่ะ
ก็จริงของเขาครับ
อ๋อจริงของเขา
จริง
รู้สึกยังไงครับเมื่อโดนเด็ก คอมเมนต์ด่าเนี่ยรู้สึกว่ายังไงบ้างครับในฐานะผู้ใหญ่
ก็ ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องขอบคุณเขานะครับ
ไม่เป็นไร ต้องขอบคุณใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เอ่อ
ก็ถ้าใครอยากจะสอนอาจารย์ชายก็เข้าไปคอมเมนต์ ไปบอกอาจารย์ชายได้นะครับ บางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่มีเอ่อ
ไม่
ผู้ใหญ่อาจจะไม่มีเอ่อ
อะไร
ผู้ใหญ่อาจจะขาดประสบการณ์ขาดความรู้ครับ เด็กน้อยรุ่นใหม่มีความรู้ก็เข้าไปอธิบายไปสอนผู้ใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ
อ๋อ ใช่ ไอ
รับฟังไหมผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะรับฟังไหม
เดี๋ยว ก็ผู้ใหญ่จบป หก เด็กน้อยจบม
อ๋อ
หก
เขาจบม หก จบปริญญาจบปวสนู่น
ใช่ ใช่
เออ
เราก็ต้องรับฟังเขา
เออความรู้เรายังไงก็ด้อยกว่าเขาอยู่แล้ว
เออ ใช่ ไม่ใช่ว่าจะอายุเยอะแล้วจะไป แดกดันเขาอย่างเดียวไม่ได้
อ่า
เราต้องฟังเขา
เออถูกต้องมันก็ใช่เนาะเพราะว่าผู้ใหญ่สมัยเก่ากับ
อืม นั่นแหละ
เออเด็กสมัยใหม่มันคนละเรื่องเนาะ
อืมคนละเรื่อง
ความรู้ก็คนละชั้นกันเลย
เออ ใช่ ถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนกับการขับแมคโครอ่ะ
อืม
เราอ่ะขับแต่รุ่นเก่าๆพอรุ่นใหม่มา
เออใช่ ใช่
เราไม่รู้หรอก
บางทียังสู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไม่ได้ครับ
อืม
เออ
มันก็ใช่ครับอันนี้แล้วก็รับฟังเหตุผลกันครับ
อ๋อ
มีอะไรก็บอกก็ สอนก็ว่ากล่าวตักเตือนได้ครับ อาจารย์ชายบอกยินดีรับฟังครับ
แต่คุณต้อง
จะได้เอาไปเก็บคิดนะครับ
เออ
เก็บไปคิด
เออ ก็เหมือนกับที่ที่ศึกษาผู้ใหญ่ไง
อ่า
ที่เห็นไหมครูเขามาสอนน่ะ อายุแค่ยี่สิบกว่าเอง แต่เราอ่ะอายุตั้ง สี่สิบเกือบห้าสิบเราไปเรียนกับเขาอ่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ฟังเขาอ่ะทำไงเราจะรู้เรื่อง
ใช่ไหม
ใช่
อืม
นี่แหละคือเหตุผล
แบบนี้เหรอ
ใช่
อายุขนาดนี้แล้วผม ผมถามหน่อยตอนนี้อาจารย์ชายอายุเท่าไหร่
ครับครับครับ ผมสี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปด
ครับผม
สี่สิบแปดแล้วโอ้โห
ครับ
ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยอายุเนี่ย
อืม
เป็นพ่อคน เป็นพ่อคนได้เยอะเลยนะนี่
แต่แต่หน้ายังละอ่อน
อายุเนี่ย เออ หน้าเหมือนคนอายุสามสิบห้าสามสิบหกเลยสามสิบเจ็ดเลยอ่ะ เอออายุสี่สิบแปดแล้วไหม
ไม่เพราะเพราะผมเป็นคนอารมณ์ดี
อ๋อ
ใช่ ใครจะด่าใครจะว่าผมนี่ผมยิ้มอย่างเดียว
เนี่ย ผมยิ้มอย่างเดียวอ่ะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้มาดูว่าเราจะไปไหนกันครับ
ถอยไหม
ไว้คอยตรงนี้ จอดไว้นี่แหละ
รถอ่ะ
อืม
อ๋อขับรถขับรถเขาไป
อ่า
แล้วก็
เลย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  มันดังอะไร ปล่อยคืนพวงมาลัยคืนพวงมาลัยล้อมันโดน ล้อมันถูล้อมันใหญ่โพด โอ้ยอายุจนสี่สิบแปดแล้วขับรถไม่รู้เรื่องเลย
นี่
ถอยอีกถอยอีก
อ่าแล้วแต่จะว่าแล้วแต่แต่นั่นปะ
โอ้ยเนาะ ได้เลย
ก็ อายุสี่สิบแปดเท่าแก่เด็กน้อยเนาะเท่าแก่ก็ด่าได้แหละเนาะ
อืม โอ้ผมไม่ได้หรอกผม
อืม
เคารพผู้ใหญ่เสมอ
พอด่าก็ด่า
ครับไม่ด่าหรอกผมแค่บอก ผมไม่ด่าแค่บอกครับ
นี่แหละที่ผมคุยแล้วหัวเราะนี่แหละที่หน้าผมไม่ไม่ใช่
ใช่ไหม เออเดี๋ยวผมจะหัวเราะบ้างเผื่อจะได้ด้าหน้าเด็กขึ้น
กุญแจไว้นี่เนาะ
ครับไว้นี่แหละ ผมจะได้หัวเราะเหมือนอาจารย์ชายหน่อย
คุยหัวเราะ
นี่เราจะ รับน้องใหม่กันครับ safety zone ไวรัสโควิด สิบเก้า บุคคลภายนอกเข้าออกเมื่อรับอนุญาตเยย
อ้าวชิบหายเลยไม่กล้าเข้าแล้วนี่
เราได้รับอนุญาตหรือยังเนี่ย มีคนอยู่ไหม เข้าไปเดี๋ยวโดนลูกปืนตายเลย
อืม
สวัสดีครับ พ่ออยู่ไหมจ๊ะ พ่อไปไหน ฮะ
เข้าเวรร้านทองค่ะ
อ๋อพ่อเข้าเวรร้านทอง เดี๋ยว วันนี้เราเอารถครับใช่คันนี้หรือเปล่าวะ พี่ใช่คันนี้ไหม
เอ้าไม่ใช่คนละคันเหรอ
เอา ฮะ
เอ๊ะตอนเราดูไม่ใช่คันนี้นะ
คันนี้
ใช่ไหม
ใช่
คันนู้นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่คันนี้แหละ
คันนู้นหรือเปล่า
อืมคันนี้จำได้ว่าคันนี้แหละ ไม่ใช่คันนู้นหรอก
แซวเล่น
คันนู้น
เออเป็นดาราให้เขาหน่อยก็แซวเล่น
ดูเลยนะคะตอนนี้พ่อไม่อยู่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ไม่เลี้ยงกาแฟเหรอ
เลี้ยงค่ะ
ฮะ
อะไรดีคะ
วันนี้ เลี้ยงอีกอ่ะพี่ชายเอาอะไร เอากาแฟไหม
กาแฟผมกินไม่ได้ผม
กินอะไร
ใจเต้นเร็ว
กินอะไร
เอาของหวานหวาน
ของหวานหวาน เอาของหวานหวานเอาชา
สองแก้วเลยใช่ไหมคะ
สองแก้วเอาชาร้อนก็ได้เด้อ อุ่นๆน่ะไม่ต้องเย็น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม